อะไรนะมีตัวละครใหม่เข้ามาไปซื้อสิลูกรออะไรอยู่ล่ะมาตัวละครอะไรวะนี่ไปเข้าดูตัวละครกันก่อนครับไปเลือกตัวละครนี่เหรอมิชาอ่ะจัดไปมิชาบอกว่าเป็นทักษะการ burn รถนะผมมิชาเธอมีความสามารถมากๆเร่งความเร็วในการขับรถเพิ่มอีก 2% อ่ะเลเวลแรก 2% เพิ่มเป็น 6% เพิ่มเป็น 8% เพิ่มไปสุดที่ 10% นั่นเองมาแต่ยังไม่ได้ซื้ออ้าวซื้อสิน้องเอ๋ยรออะไรล่ะซื้อตัวละครครับเท่าไหร่นะ499เพชรหรือเป็นทองก็ 8,000 ทองอ่ะเรามีเพชรเยอะเราเอาเพชรซื้อไปเลยชึบโอเคซื้อมา ซื้อสำเร็จมิชาถาวรจัดไป Come on baby ซื้อแล้วเดี๋ยวเราไปลงสนามจริงกันเลยขับรถเหยียบคนกันเดี๋ยวก็รู้ <laughs> ลงไหนดีรถเยอะๆลงแถวถนนนี่แหละรถเยอะดีโอเคจ้ะรอไปถึงถนนใหญ่รอไปถึงถนนใหญ่ Come on baby เจอแล้วตรงนี้กระโดดลงไปเลย surfboard แถวถนนน่าจะมีรถแถวถนนน่าจะมีรถโอ้ยมีคนพุ่งลงไปละ ได้อยู่นะได้อยู่นะไอ้สอง โกดังนั้นจะมีรถหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจพี่จะลงไปดูก่อนไอ้สองไปกลางร่ม หลังมีใครไหมไม่มีใครนะโอเค โกดังนี้ ปราศจากรถไม่เป็นไรเราเก็บปืนไว้ก่อนเอาไว้กันเหนียว ขับรถที่ดีต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยครับเอาสักศพสองศพก่อนเอาสักศพสองศพก่อนอยู่ไหนจ้าปืนพกปืนพกปืนพกใครไม่พกปืนพกนะปลาเก๋าโอ้ยยิงกันแล้วนั้นโอเคครับเราต้องไปเสือกเราต้องไปเสือกมีความเสือกเกิดขึ้น <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆจำร่มมันยิงอยู่ในนั้น เราจะมีความเสือกเกิดขึ้น นั่นๆเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอนั่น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 ออกมาซะดีๆสวัสดีครับ surprise motherfucker โอ้ยโอ้โหเป็นยังไงล่ะ <laughs> ก่อนเก็บรถมาเก็บศพคนก่อนโอเคจ้าอ้าวเดี๋ยว surprise motherfucker โอ้โห-8เจ็ดกี้เมื่อกี้ไม่ได้ลดไงเมื่อกี้ไม่ได้ลดไงอ่ะไปยิงชาวบ้านเขาโอ้โหโดนชาวบ้านเขายำเละไม่มีใครลงกับเรานะไม่มีศัตรูนะไม่มีศัตรูแถวนี้โอเคครับ come on baby รถยังไม่มีฟาร์มของก่อนก็ได้จ้ะโอ้ยมีคนลงข้างๆยืยจะลงมาทำไมเราจะลงมาทำไมเราโอ้โหให้พี่อยู่สงบก็ไม่ได้ถอยเตรียมสอยเตรียมสอยไม่อยู่ไม่รู้ไปไหน Come on baby มีหมวกกันน็อกเตรียมขี่รถแล้วกูไปไหนล่ะไปไหนล่ะไม่รู้แต่ตรงนี้มีเห็ด มากินเห็ดก่อนกึ๊บกินกินกินย่อตัวกินได้ปะกิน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 อ๋ออร่อยจุงเบยไปไปไปวิ่ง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 หารถ มีตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่าน ไม่เป็นไรครับตอนนี้ มีตุ๊กตุ๊กก็จริงแต่เราต้องหาของไว้ประคองชีวิตก่อน อ้าวยิงใครไม่ได้ยิงเราใช่ไหมมีแซกแซกมีแซกแซกยิงเราแล้วเหรอเฮ้ย มีเสียงเดิน สวัสดีโอ้โห มาทำไมให้อายบ้านนานวลน้องฮะ โอ้ยปืนนี่มันลวงจริงเลยชอบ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 อ่ะมีหมวกกันน็อกมาให้ใส่เปลี่ยนด้วยโอ้โหพี่จะได้ขับรถสะดวกปืนนี้รัวดีอะชอบมากเลยไปเส้นกำลังบีบจื้อไกลไหมไกลชิบหายเลยไม่เป็นไรครับเรามีรถตุ๊กตุ๊กเราสามารถขับได้ไวขึ้นด้วยว่าแต่นั่นคนใช่ไหมตุ๊ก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 จ๋าตุ๊กตุ๊กมานี่ นี่แหละตุ๊กตุ๊กเอ้ยใครนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับรถสิลูกขับรถสิลูกเมื่อกี้ใครใครใครเอ้ยขับไม่ไปรถขับไม่ไปไม่เป็นไรรถขับไม่ไปพี่ยิงเอาเองก็ได้ตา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 ยังไม่ตายยังไม่ตาย ตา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 ยซะเถอะแต่ทำไมรถตุ๊กตุ๊กโอ้รถตุ๊กตุ๊กค้างตุ๊กตุ๊กค้างโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆมีกระทะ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 กระทะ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 โอ้โหไปหาเอารถเอาดาบหน้าเปลี่ยนกระสุน ถือกระทะวิ่งหนีเส้นโอ้โหทำไมตุ๊กตุ๊กทำกับพี่อย่างนี้ตุ๊กตุ๊กมีไหมมีรถแถวนี้ไหมไม่มีรถเลยรถค้างรถค้างรถไม่ยอมจ่ายสดรถค้างมุกบ้าอะไรวะนี่รถจ๋ารถนั่นรถใช่หรือเปล่า นั่นแหละรถใหม่ด้วยรถใหม่ด้วยโอ้โหได้ลองรถใหม่ดี เดี๋ยวเส้นมาแล้วเส้นมาแล้วนี่แต่ไม่เป็นไรรถคันนี้แรงบวกกับคนขี่มันแรงแรงสองเท่าขับรถจ้า หนีเส้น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 ทางนู้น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 ได้อยู่นะได้อยู่นะ พอดีเลยตัวละครใหม่รถใหม่โอ้โหอะไรจะเหมาะขนาดนั้นมีคนไหมจ้ามีคนไหมจ้า เข้ามาจับเข้ามาทัดพี่หน่อยเร็ว airdrop มีคนไหม airdrop มีคนไหมไม่แน่ใจพี่จะไปที่ airdrop ซ้ายขวายังไม่มีคนซ้ายขวายังไม่มีคนตรงนั้น airdrop ตรงขวามีตุ๊กตุ๊กไม่เป็นไรเราได้รถคันใหม่มาแล้ว สะเทือนน้ำสะเทือนบกสวัสดี drift ได้พี่ drift แล้วเนี่ยโอ้โหแต่พี่ยังไม่เห็นคนพี่ยังไม่เห็นคน สวัสดีครับอยู่แถวนี้มีคนไหมพุ่งเหลาชายไปแล้วมีเฮดสวัสดีใครไม่รู้ต้มเรียบร้อยเฮ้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 ยยังไงอะเราอะโอ้โห มาหลบอะไรหลังตรงนี้อ่ะพี่ขอกินเห็ดก่อนนะจ๊ะชึบยังไงไงเมื่อกี้ไม่ยิงกันอยู่แถวนู้นโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เป็นไรครับ กินเห็ดแล้วขับรถไปต่อโอเค ไหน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 มีใครอยู่แถวนี้มีใครอยู่แถวนี้เมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นวับๆมีคนไหมมีคนไหมมีคนไหมให้พี่ชนหน่อยเร็วให้พี่ชนหน่อยเร็ว มีคนมีคนมีคนไหนไหนคนอยู่ไหนคนอยู่ตรงนี้ไอ้คนหายไอ้บ้าเอ้ยมีไม่เจอเฮ้ยนั่นคน สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่าไอ้น้อง ตูม <laughs> ตายไหมไม่ตายเหรอ เฮ้ยไม่ตายนายไม่ตายนายจะถึกนายจะทนเกินไปแล้วออกมานี่ออกมานี่ออกมายิงกับพี่ดีกว่าไอ้น้อง ทำไมนายไม่ตายทำไมนายไม่ตายนายขึ้นมาตรงนี้นายอยู่กับพี่ตรงนี้โอ้โหไม่ยอมตายยิงมันเลย <laughs> พี่ขับรถแรงขึ้นตัวละครนี้พี่ขับรถแรงขึ้นนะจ๊ะไม่เห็นนั่นนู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 ่นอยู่ทางนู้น ยังไงเราอะยังไงเราอะโอ้โหจะขี่รถแข่งกับพี่เหรอพี่นักแข่งระดับชาติไอ้น้องเอ๋ย มีใครแปะๆไม่รู้เอ้ยสวัสดีไอ้น้องวิ่งมาชนกับพี่หรือเปล่า อยู่ไหนยิงกับพี่เปล่ายิงกับพี่เปล่ายิงกับพี่ยิงกับพี่ยิงกับพี่เอ้ยด้านขวามา โอ้โหโดนลุมไอ้บ้าเอ้ย ไม่น่าซ่าเลยกูบอกเลยมาเก่งไม่กลัวพี่กลัวมาเยอะอย่างเดียวโอ้โหบวก65อะไรจะเล่นง่ายขนาดนั้นโอเคครับก็มารีวิวตัวใหม่ให้ดูเนาะชื่อว่ามิชาเนาะก็อาจจะไม่ได้ใหม่อะไรมากเพราะว่าออกมาสักพักหนึ่งแล้วเพิ่งมีโอกาสได้มาจับมาลองเล่นก็เป็น skill การขับรถให้มันเร็วขึ้นนั่นเองใครเป็นสายรถชอบเหยียบทับคนก็เล่นตัวนี้แหละมิชาครับผมอ่ะขอบคุณมากครับที่มาดูวันนี้แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปนั้นสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน 100% สำหรับใครที่ไม่กด subscribe กดกันด้วยล่ะจะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ดูกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ